เดี๋ยวเรียนจบน่าจะต้องย้ายออกแล้วอ่ะ
ย้ายมาอยู่กับเราก็ได้
ย้ายไปอยู่ด้วยกันนะมิว เราแค่อยากใช้เวลาอยู่กับมิวเยอะขึ้นนะ
มึงรู้แล้วใช่ป่ะเรื่องที่กูจะไปนิวยอร์กอะ
มึงก็เลยไม่อยากมีแฟน
แต่ถ้าเป็นมึงอะ ก็ไม่แน่นะ
กูรู้นะเว้ยว่ามึงมีคนใหม่แล้วอ่ะ กูอยากรู้ว่ากูยังมีโอกาสอยู่หรือเปล่า
ทำอะไรกันอะ งั้นไปต่อที่บ้านเราปะ
ทำไมมึงยังกินเหล้าอยู่อีกวะไอ้เรย์ ยังไม่หมดโปรแกรมมึงเลยนะเว้ย
ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ กูกินนิดเดียวเอง แล้วกูก็อยู่ที่บ้านตัวเองด้วย
มึงนี่โคตรจะ perfect boyfriend เหมือนเดิมเลยนะ คอยดูแล เอาใจใส่แฟน เรย์ มึงโชคดีมากเลยนะ คงจะหาคนที่ดูแลแฟนได้ดีเท่าไอ้แซน ไม่มีอะไร
ถ้ามันดีขนาดนั้นเนี่ย มึงทิ้งมันไปหาท็อปทำไมวะ
<laughs> โง่ไง คนเราอ่ะ จะเห็นของที่มีค่า ก็ตอนที่เสียมันไปเท่านั้นแหละ
แล้วมึงยังรักมันอยู่ปะ
กูว่า เราคุยเรื่องอื่นดีกว่าวะ อะไรที่มันจบไปแล้วเนี่ยก็ให้มันจบไปเถอะ
เฮ้ยแซน รอโบอิงตอบก่อนดิ
รักดิ กูรักมันทุกวัน อยู่กับไอ้ท็อป กูก็รัก
แล้วมึงอะ รักมันอยู่ไหม
มึงเล่นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยกูไปละ
มึงตอบคำถามกูมาดิ ว่ายังรักมันอยู่หรือเปล่า หรือถ้ามึงตอบไม่ได้อะ ลองจูบกันดูไหม เผื่อกูจะได้คำตอบ มึงรักมันอยู่ แล้วมึงรักกูด้วยปะ
ปัญหาแบบนี้ มันมีทางออกนะ
กูไปละ มึงจะทำเหี้ยอะไรก็ทำไปเลยนะ
จะรีบไปไหนวะ กูกำลังสนุกอยู่เลย
มึงสนุก แต่กูไม่ได้สนุกด้วย
แซน มึงเป็นอะไรอ่ะ
มึงยังกล้าถามกูอีกเหรอว่ากูเป็นอะไรอ่ะ มึงทำเหี้ยอะไรของมึงวะ
กูทำอะไร มึงยังรักมันอยู่ กูก็ลากมันมาให้มึง กูแค่ขอแจมด้วยนิดหน่อยอ่ะ ไม่ชอบเหรอ
เออกูไม่ชอบ กูไม่ได้ต้องการแบบนี้เว้ย
แล้วมึงอยากได้แบบไหนอ่ะ มึงสองคนก็รักกัน อยากกลับไปดีกันไหม ถ้าจะกลับไปอ่ะ บอกกูด้วยนะ
มึงอย่ามางี่เง่าได้เปล่าวะ กูยังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นเลยนะเว้ย
กูงี่เง่าเหี้ยอะไรแซน กูได้ยินมึงสองคนคุยกันในร้านเหล้า เรื่องความฝันของมึงสองคน ที่อยากไปคอนเสิร์ตทั่วโลกอะ ยังไงอะ มันกลับมาหามึงแล้วนี่ ไปด้วยกันไหมล่ะ
มันก็แค่แฟนเก่าเปล่าวะ ใครๆมันก็มีอดีตกันทั้งนั้นอะ ทีมมึงยังชอบไอ้มิวได้เลย กูถามจริงเหอะ มึงยังรักมันอยู่เปล่าวะ
กูเคยชอบไอ้มิว ใช่ กูรักมันด้วย แต่กูรักมันแบบเพื่อน แต่ของมึงอะ เป็นแบบไหนวะ ไม่ต้องตอบกูก็ได้แซน แค่กูเห็นพวกมึงสองคนจูบกันอะ กูก็รู้แล้วว่ากูเป็นแค่ตัวแทน กูพูดแบบแฟร์ๆเลยนะ กูไม่ชอบที่มันมาป้วนเปี้ยนในชีวิตมึงแบบเนี้ย มาดักเจอที่ร้านเหล้า ทำบทเศร้า ใครก็ดูออกบอกว่าอยากได้มึงคืนอะ หรือถ้ามึงจะเลือกมันอะ ก็ช่วยบอกกูหน่อยนะ แต่ถ้ามึงเลือกกูอะ มึงก็ไปจัดการให้มันจบๆ ไม่งั้นกูจะจัดการเอง
เฮ้ยมึง กูย้ายเข้าไปดีปะวะ
กูว่าก็ดีนะเว้ยมึงก็เพิ่งกลับมาดีกันไปอยู่ด้วยกันเนี่ยกูว่าน่าจะรักกันมากขึ้นนะ
แต่กูว่าไม่ว่ะ มึงย้ายไปอยู่กับมันน่ะมึงก็ต้องพึ่งมันทุกอย่างเวลาทำอะไรก็ต้องเกรงใจมันอีกอึดอัดเปล่าๆมิว ไม่ work หรอก
ไอเล มึงเป็นห่วงกูหรือมึงเกลียดมันเนี่ย นี่ไอเล ถ้ามึงยังเป็นเพื่อนกูเนี่ยยังไงมึงต้องเจอมันเว้ย มึงจะเจอหน้ากันแล้วมึงจะต่อยกันทุกรอบเลยหรือไง
กูก็แค่คิดว่าคนแบบมันน่ะ เปลี่ยนไม่ได้หรอก
ไม่รู้ว่ะ กูไม่รู้มันจะกลับมาเหี้ยอีกหรือเปล่าอะ แต่กูให้โอกาสก็เพราะว่ากูรักนี่แหละ ถ้ามันกลับมานอกใจกูอีกนะ ครั้งนี้มึงจะขับรถชนกูไม่ห้ามละ
มันจะได้เหรอวะไอ้มิวคือไอ้เลเนี่ยก็คบกับไอ้แซนซึ่งไอ้ท็อปเนี่ยก็เคยแย่งแฟนมันมาแล้วถ้าไอ้ท็อปอยากจะเข้ากลุ่มเราจริงๆอ่ะมันก็ต้องไปขอโทษไอ้แซนด้วยนะเว้ย
เออได้ปะล่ะ ถ้ามึงทำให้ไอ้ท็อปกับไอ้แซนดีกันได้อะกูจะยอมรับไอ้ท็อปในฐานะแฟนมึง แต่คงไม่ต้องละมั้ง เผื่อไอ้แซนกลับไปคบกับโบอิ้งแฟนเก่ามันอะ
เดี๋ยวนะ โบอิ้งนี่แฟนเก่าแซนเหรอวะ
เออดิทำไมวะ
ก็เขาเพิ่งมาป่วนกูกับท็อปเอง
เล่าดิ
โลกกลมมาก
โอ้ยกูปวดหัว
เรื่องกูยิ่งกว่าละครอยู่แล้วเว้ย
จริง
โอ้
มึงมาทำอะไรอ่ะ
กูมาหาอาจารย์อะ มาลาออก
มึงจะลาออกทำไม ใกล้จบแล้วนี่
กูขี้เกียจทำทีสิทธ์อะ อีกอย่างกูไม่เอกงานรับปริญญาด้วย แม่งร้อน
ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูอ่ะเอาชื่อมึงกลับเข้าโปรเจกต์ก็ได้นะเว้ย
เฮ้ยเชื่อม มึงถามพวกกูสองคนยัง
กูรู้ความจริงมาจากไอ้ตอมหมดแล้วนะ แล้วกูก็ไม่ได้ติดใจอะไรแล้วด้วย กูขอโทษนะที่กูตบหน้ามึงวันนั้นอะ
ไม่เป็นไรอะ กูไม่เจ็บ กูก็ขอโทษนะที่นอนกับน้องมึงอะ ที่เรื่องโปรเจกต์อะไม่ต้องนะเว้ยกูพูดจริงๆ กูไม่ได้อยากได้ใบปริญญาอะไรนั่นอยู่แล้วอะ แต่ที่กูอยากได้คือโอกาสที่ได้กลับเป็นเพื่อนกับพวกมึงอีกครั้งมากกว่า
ทำอะไรอยู่เนี่ยฮะ
เนี่ยเหรอ เรากำลังวาดแปลน renovate ใหม่ให้มิวอยู่อะเราอยากให้ห้องนี้มีมุมของมิวด้วยเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราจะ built-in เป็นชั้นวางหนังสือนะส่วนตรงกลางเนี่ยเราก็จะทำเป็นห้องครัวเราจะได้ทำอาหารให้มิวกินทุกเช้า
เดี๋ยวนะท็ อป นี่เรายังไม่ได้บอกเลยนะว่าเราจะย้ายมาอยู่กับท็อปอะ เรื่อง renovate อะยังไม่ต้องก็ได้มั้ง
อ้าว ทำไมอะ ยังไงมิวก็มานอนที่นี่บ่อยๆอยู่แล้วอะ มิวไม่ต้องกลัวนะว่ามิวจะรำคาญเราอะหรือถ้าวันไหนเนี่ย มิวเกิดแบบเหม็นขี้หน้าเราขึ้นมาหรือว่าเบื่อเราเนี่ยเดี๋ยวเราไปแอบของเราเองก็ได้ ไม่อยากย้ายมาอยู่กับเราเหรอ โหแบบนี้น่าน้อยใจอะ
โอ้ ไม่ใช่อย่างนั้นท็อปมานี่เลย เอาจริงๆนะ เราอยากย้ายมาอยู่กับท็อปนะ แต่เราก็เกรงใจอะ ท็อปดูแลเราเปย์เราดีขนาดเนี้ย เรารู้สึกเหมือนเด็กเสียไงก็ไม่รู้อะ
แล้วจะไปคิดอย่างนั้นทำไมอ่ะคือยังไงโรงแรมเนี้ยมันก็ต้องเป็นของเราอยู่แล้วพ่อเรายังไงก็ให้เราทำโรงแรมต่อ เราลูกคนเดียว คบกับเราอ่ะ มันก็สบายแบบนี้แหละ
ไม่เอาอะ เราสร้างของเราเองดีกว่า เราไปทำโฮสเทล ไปทำร้านคาเฟ่เล็กๆถึงจะรวยช้าหน่อยแต่ก็ น่าจะมีความสุขดีอะ
โอเค งั้นเราไม่เลี้ยงมิวก็ได้แต่เดี๋ยวเราจะสร้างไปด้วยกัน มรดกพ่อเนี่ย เราไม่เอาละเดี๋ยวเราจะออกไปอยู่ของเราเองแล้วก็เปิดบริษัท รับ renovate ออกแบบภายในอะไรอย่างนี้ มิวคาเฟ่อะเดี๋ยวเราออกแบบให้
เดี๋ยวนะท็อป มรดกเนี่ยเก็บไว้ก่อนดีกว่าไหมฮะเผื่อฉุกเฉินทำไงอะ
<laughs> นี่ มิว ย้ายมาอยู่กับเราเหอะ เรามั่นใจแล้วว่ามิวอ่ะคือคนที่เราอยากเห็นหน้าทุกวัน เราอยากนอนคุยเรื่องอนาคตกับมิวแบบนี้ทุกคืนเลยอ่ะ ต่อจากนี้ จะมีแค่เราสองคนนะ ไม่มีเรื่องของคนอื่นอีกแล้ว
อืม อืม ก็ได้
จริงนะ
อืม
อืม น่ารักที่สุดเลย
แต่ ท็อปต้องไปเคลียร์ปัญหาเก่าๆก่อนโอเคไหม
โอ้ย จะมีอะไรอีกอ่ะเรื่องในอดีตเราก็เคลียร์หมดแล้วไงโบอิงก็ไม่มายุ่งกับเราแล้วส่วนไอ้ตั้นก็ไปแล้วจะมีอะไรให้เคลียร์อีก
แล้วแซนอ่ะ หืม
อืม ตอนนั้นเรายอมรับ เราเฮี้ยจริง แต่ มีจะให้เราทำยังไงอ่ะ
เราว่า บางทีเขาแค่อาจจะอยากได้คำขอโทษจากท็อปก็ได้นะ นะท็อป นะ หืมได้ไหม เอารางวัลก่อนเลยไหม หืม อืม หืม เย่
มาเดี๋ยวกูผูกให้
มึงก็รู้อ่ะกูเล่นโรลเลอร์เบลดไม่เป็นยังจะชวนกูมาอีก
ก็กูชอบอ่ะมันเท่ดี feel vintage กูก็เล่นไม่ค่อยเก่งหรอก
แต่มึงผูกเชือกให้กูแบบเนี้ย feel แฟนรู้ปะ
มึงอาจจะได้เห็นแต่มุมหื่นๆของกู ไม่ค่อยได้เห็นมุมหวานๆเท่าไหร่ ลีลาการดูแลเอาใจขี้อ้อนของกูอะ ไม่แพ้ลีลาบนเตียงหรอก
มึงจะมั่นหน้ากับทุกเรื่องเลยไหมหืม
ก็ไม่ใช่เพราะความมั่นหน้าของกูเหรอมึงถึงติดใจกลับมาหากูอีกอะฮะ ฮะ
อืม เออ กูยอม
มา ลองยืนดู มาจับมือ นี่ไง ได้แล้วไม่เห็นยากเลย
ไม่ยากเหี้ยอะไรกูจะล้มอยู่แล้วเนี่ย
ล้มก็ไม่ต้องกลัว แต่กู save เอง มาแม่ค่อยๆไหลแล้วเนี่ย เออนี่
เฮ้ยเฮ้ยตาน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 
ไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้วมา ไม่ต้องกลัว
มันเหมือนจะล้มอ่ะ
เออกูรอรับมึงอยู่เนี่ย
เฮ้ยยัง
ได้แล้ว
มือ เร็วไปแล้ว
เออกูช่วยอยู่เนี่ย
โอ้โห เหนื่อยไหม
เหนื่อยดิ มึงอะปล่อยให้กูเล่นคนเดียว
เอา ว่ากูกลัว เออมึงวางแผนไว้ยังไงวะที่จะไปนิวยอร์กอะ
กูก็คงมาลงเรียนคลาสถ่ายรูปแล้วก็ฝึกฝีมือไปเรื่อยๆอะ
ก็ดีนะ มึงมีฝีมืออะ เสียเวลากับอะไรที่ไม่อินมานานไปแล้ว
จะทำไงได้วะคนเรามันก็ต้องใช้เวลาปะวะ กว่าจะรู้ใจตัวเองอะ
เนาะ
<laughs>
มึงน่าจะขอกูเป็นแฟนให้เร็วกว่านี้วะ
ทำไมวะ
กูยังอยากเห็นด้านหวานเน่าของมึงอีกเยอะเลยอะ
งั้นเดี๋ยวเวลาที่เหลือเนี่ย กูจะจัดความหวานให้มึงจนมึงต้องไปตรวจน้ำตาลเลย อ่ะไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ <laughs> โอเคโอเคเชื่อแล้ว เฮ้ยหรือว่า กู ไปอยู่นิวยอร์กกับมึงดีวะ กูจะได้ทำแอนิเมชันด้วย เผลอๆนะ กูอาจจะได้ทำที่พิกซ่าก็ได้นะ
แล้วมึงจะไปเพื่อตัวเองหรือมึงจะไปเพื่อเป็นแฟนกูล่ะ
เพื่อตัวเองดิ ของมึงอะของแถม
แล้วแต่นะ แต่มึงอย่าตามกูเลย กูมันพวกไม่ชอบวางแผนไกล คิดวันนี้ทำพรุ่งนี้ มึงตามกูไม่ทันหรอก มีความสุขกับปัจจุบันดีกว่ามึง และเวลาที่เหลือเนี่ย กูขอเป็นแฟนที่ดีให้มึงก่อนแล้วกันนะ
วันนี้พี่กระต่ายจะมาสอนน้องๆเหล่าสัตว์น้อยตัวจิ๋วล้างจมูกกันนะไหนใครล้างจมูกเป็นบ้าง มีไหม ครับ
แต่วันนี้พี่แมลงไปไหนครับ
อ๋อ พี่แมลงเหรอครับ ไม่ได้มาครับแต่ว่าถึงไม่มีพี่แมลงเนี่ยน้องๆก็เล่นกันอย่างสนุกได้นะ
แต่หนูอยากให้พี่แมลงมาสอนแทนนะครับ ใช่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 อยากให้พี่แมลงมาสอนแทนไม่ใช่หนูอยากให้พี่แมลง
อ๋อพี่แมลงไม่มาครับพี่แมลงไม่มา
พี่แมลงมาแล้ว
พี่แมลงมาแล้วครับน้องๆ วันนี้นะครับก่อนที่พี่จะสอนน้องๆเรื่องการล้างจมูกนะครับพี่อยากจะสอนน้องๆเรื่องการขอโทษกันก่อนครับเพราะว่าเวลาที่เราทะเลาะกันเนี่ยมันไม่มีใครมีความสุขเลยจริงไหม
จริง
เพราะฉะนั้นนะครับใครที่ทะเลาะกันอยู่ลองขอโทษกันดูดีไหมครับ ขอโทษครับ เก่งมากครับ ส่วนพี่แมลงนะครับ ก็ต้องขอโทษน้องกระต่ายเหมือนกันนะเพราะพี่แมลงเนี่ยทำน้องกระต่ายโมโห ขอโทษนะครับ
แต่คนทำผิดก็ต้องถูกทำโทษใช่ไหมครับ
ใช่
อย่างนี้ต้องโดนทำโทษใช่ไหมครับ เอาเลย
กลัวแล้วครับ สวัสดี กูว่า มึงก็ดูเหมาะกับงานรักเด็กแบบนี้ดีนะ ทำต่ออีกสัก100 ชั่วโมงดีปะ
ไม่เอาอ่ะ เด็กไม่ได้รักกูหรอกขนาดกูพูดอะไรยังไม่ฟังเลย หมดโทษกูไม่ทำแล้ว
แต่กูว่าเวลามึงทำอะไรแบบเนี้ย มันก็ดูน่ารักดีนะ
แล้วมึงอ่ะ มาที่นี่ทำไม เคลียร์เรื่องโบอิ้งแล้วเหรอ
มันไม่ง่ายเลยนะเลย โบอิ้งมันเป็นรักแรกของกูอะ เป็นคนที่กูเคย plan อนาคตไว้ด้วยกันยังไงมันก็ต้องเหลือความรู้สึกอยู่บ้างแหละ แต่มันจะไม่เกิดอะไรเลยนะ ถ้าวันนั้นมึงไม่ท้าให้กูจูบกันอะ
แล้วมึงคิดว่ามึงสำคัญกับมันขนาดนั้นปะล่ะ
หมายความว่าไงวะ
ก็ถ้ากูจะบอกว่า มันไม่ได้มาหามึงเป็นคนแรก มันไม่ได้คิดถึงมึง แต่ที่มันมาหามึงเพราะว่ามันถูกไอ้ท็อปเทมาอีกทีมึงจะว่าไง
มึงไปรู้อะไรมาเลย
เดี๋ยวกูจัดการเอง มึงเป็นแฟนกูอ่ะ กูไม่ปล่อยไปหรอก ยิ่งไอ้พวกแฟนเก่าที่ชอบมารื้อฟื้นอีกนะ แม่งต้องเจอกูนี่
มึงจะมาทำไมอีกวะมาสร้างปัญหาเหรอ
อาร์กติกมังกี้เหรอซื้อต่อได้ปะพอดีกูอยากไปดูคอนเสิร์ตกับแฟนกูอะ
อ้าว สวัสดีมิวมิวรู้จักกับเรย์ด้วยเหรอ
รู้จักดิ นี่เพื่อนสนิทเราอะ เนาะ
เธอคิดว่าเธอจะลองดูไหมเมื่อรักไอ้คนอย่างฉัน